แย่งกันดิ
นี่ไงกดเฮ้ยเอา
เมียไอ้ภูไอ้ภูหัวกู
เฮ้ย
หัวกูไม่ใช่สวิตช์ภูภูภู
เฮ้ย
ไอ้ไก่เหี้ยมานี่มานี่ มานี่
ไปด้วย
ไอ้ไก่เหี้ย
เออ
อุ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้เอ๊ะเอ๊ะอย่างงี้
ใช่เหรอ
เออเออเออ เฮ้ยเหี้ยมึงก็จับถังขยะดิมาจับกูทำไมไอ้สัตว์
ช่วยอยู่กูช่วยอยู่
ไปฝั่งนี้
เอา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 
อ๋อเหรอเอันนี้เหรอ ไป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 
ลงไปพระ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 
เราไปกูเราไปกู เราไปกู
เฮ้ย
พระพระพระ
เอากูร้อยกูร้อยกูร้อย
พระ
ไปนี้ไปนี้
เฮ้ยแล้วกูทำท่าเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงดึงอะไรกูอ่ะมึงดึงอะไรกูอ่ะละ
อุ้ยอุ้ยดึง ดึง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 หำดึงหำ
ละโอ้ย
เออ
อ้าว
ไอ้แบงค์ช่วยกูก่อนแบงค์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 อย่าผลักกูลงนะอ้าวแบงค์แบงค์
มาเนี่ยมาเนี่ยกูกูช่วยอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูช่วยอยู่
แบงค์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 ปล่อยแบงค์แบงค์แบงค์ปล่อยแบงค์แบงค์
กูช่วยอยู่ ไอ้ละ เฮ้ย
ลงลงไปลงไปก่อนกันนะ
เฮ้ยไอ้ละละไอ้ละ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 นี่ละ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 ละยืนตรงนี้ละละ
อ๋อ
เอา
ยืนละยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
เอา
ยืนตรงนี้
เดี๋ยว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 เอา
ไอ้ละยืนไว้ละ
เฮ้ยเฮ้ยมันดึงมันดึงมันดึง
ไอ้ละไอ้ละยืนไว้เอ้ยไอ้ไอ้เหี้ยหนีหนีพูดดิเหรอ
ดึงมันดึงลงไปเลย เฮ้ยชิบ เฮ้ยนี่ปะวะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ปู
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้มึงเอ้ยมึงจะดึงกูทำไมล่ะ
ขึ้นดิ ขึ้นดิ
เฮ้ย
อี
เออ
กูช่วยชีวิตพระก่อน
เดี๋ยวไปเลยนะ
นิมนต์เขาเหรอเฮ้ยไอ้แสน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 
จับมือกู
แสนใจเย็นแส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 นอย่า
เอ้ยกูขึ้นแล้วเอ้ยจับมือเออเออเออไปแล้วไปหนีปูเลย
เฮ้ย มึงทำอะไรกูเมื่อกี้มานี่เลยมานี่เลย
เอ้ยไม่ใช่
มานี่เลย
มึงไม่ได้จับเอ้ยไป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 กูดีเลยกูดีเอ้ยไปเลย
มานี่เลยมานี่เลย เอาเอาเอาเฮ้ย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 แสนแสนไปไหนหนีไปไหน หนีไปไหน อ่ามึงกูกูไม่ให้ไปกูไม่ให้ไปกูไม่ให้ไป กูไม่ให้ไป แสนแสนดึงดึงแสนดึงย้ายมันไปย้ายมันไป
ไปด้วย
ย้ายมันไป
เฮ้ย
ไม่เดี๋ยวได้ละเราเอาความผิดแล้ววะ
อะ เออว่ะไอ้เหี้ยผิดทางว่ะ
เฮ้ย
เอาเอาเอา
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยปล่อยกูดิปล่อยกู
จังหวะนี้แหละไปเลยข้างบนเลย
แบงค์เฮ้ย
กูข้างบนเลยจังหวะนี้แหละ
กูติดว่ะกูติด
ช่วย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 
อ่าเฮ้ยเฮ้ย
เอาละ
อืม
เฮ้ยกูไปได้แล้วกูไปได้แล้วกูไปได้แล้ว
เอาละละมาเกาะละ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 
อืม
เหี้ยเฮ้ยอย่าอย่าปล่อยกูปล่อยกู
โอ้ยเฮียแล้วไปไงต่อ
ไอ้หมาเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
มึงต้องไปไงต่อวะ
เฮ้ยเหี้ยติดแล้วเนี่ยไอ้สัตว์
เดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วย
แสนแสนแสนกูกูติดแสนแสน
เอาแต่เออมันมันติดนี่หว่าเดี๋ยวนะ
เออ
อืมอืม
กูตายแล้วไอ้เหี้ยกูติดอยู่อย่างงี้ตลอดชีวิตอะ
อืม อืมกูลองเชื่อมอยู่
มาแล้วเลยกูละเลยกูช่วยละ
ไอ้แบงค์แบงค์แบงค์อย่า
เฮ้ยเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยกูว่าไม้มันแกะได้อยู่นะ
วายเอ้ยแกะแกะแกะ
แกะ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 
เออเออ แกะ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 
อืม เฮ้ยแกะเอ้ยไอ้ไอ้เหี้ยไม่ใช่แกะอันนี้กู ไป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 
ไอแซนทำไรแซน
อ่าเฮ้ย คันโยกเหรอ
อ๋อ
เฮ้ยทางน้ำเพิง
ชนเลย
อ๋อ เอ๊ะถังดับเพลิงตรงนั้นนะ
ต้องทุบป่ะต้องทุบป่ะ มามามา
เฮ้ยทางนี้ไหมเหรอ
สองเฮ้ยถอยดิเหี้ย
ทางนี้ไอ้แซมต้องไปทางนี้ทางขวา
เออแล้วกำลังไปเนี่ย
เออ แล้วก็โดดลงไปหมดเลยเฮีย
เอ้ย
มาเอาต้องหิ้วต้องหิ้วไอ้ละไอ้ละต้องมาตรงกระเช้าก่อน
ใช่เหรอมันไม่ให้เรามันให้เราเข็นไปชนกำแพงไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออว่ะ
มันให้เราเข็นไปชนกำแพงมึงตัวไหนรักนี่มึงเล่นเกมกันเป็นเปล่าวะนี่ดู ป๊อปป๊อปป๊อป
ใช่เหรอวะ
ตูม
อ๋อเฮ้ยไปดิ
เออว่ะ
วะ
เฮียแม่งแบงค์ฉลาดว่ะกูว่ายังเรายังชนไม่พอบางที
หมดแล้วเพื่อน
เฮ้ย
เราด้วย
ไอ้แบงค์ทำอะไรแบงค์
ไอ้แซน
อ้าว
แซนลาก่อน เฮ้ยไอ้ภูอย่าพึ่งภูไอ้เหี้ยเดี๋ยวตกภูอย่าพึ่งไอ้ภู
ไอ้เหี้ยเออกูตก ปึ๊บ ไอ้เออ อ้าว
เฮ้ย เฮ้ยตกตกไอ้เหี้ย
เอา
เอ้า
เอากูโดนทับโดนทับ
ดูไอ้เหี้ย
ไอ้แซน
เหี้ยรู้เลย
ไอ้แซน
เอากูโดนกูโดนกู
รู้เลย
ไอ้แซน
โดนทับเอา
ดูไอ้แซน
พี่สวยพี่สวยบัง
ช่วยกันช่วยกันเอาแซนขึ้นมึงดึงเอาเฮ้ยคันโยกเป็นไรอ่ะไอ้ละ
ไอ้มันหลุดมันหลุดมันหลุดแบงค์มันหลุด
ไอ้ละ แซนมึงอาจจะต้องติดที่ไปตลอดกาลนะเว้ย เชี่ยอ้วน
เชื่อแล้ว
ขึ้นเลยเฮ้ยนี่ไอ้แซน
ไปไหน
แซนทำอะไรของมึงอ่ะ
มึงจะได้โดนแก้แค้นนี่
มานี่เอ้ยไอ้ไอ้
ไอ้แบงค์ ไอ้แบงค์อะ เฮ้ยไก่ไก่ยุ่งไก่ไก่ยุ่ง ไก่ยุ่งไอ้เหี้ยไก่ไก่เอาไม้ไม้แม่งเลยนั่นน่ะไม้แม่ง
เอาไป
เออเออ เฮ้ย
ลาคนหนึ่งเว้ย
เฮ้ย
ดูได้ดิ
เฮ้ย
ไอ้ละ
แบงค์แป๊บนึงแบงค์แบงค์แป๊บนึงแบงค์กูกูเวงเวงก่อนกูเป็นลิง
มานี่ดิปู
เฮ้ยกูเป็นหมาจริงแล้ว
ไอ้สัตว์
อะกูว่าอะไรคนเดียวไม่พอละ
แต่
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์อืม
เฮ้ยได้ไม้คนเดียวไม่พอไม้คนเดียวไม่พอ
อืมอืมอืม
ติดเลยติดอยู่ตรงกลางไอ้เหี้ย
อืม อืมไอ้เหี้ยภูไอ้เหี้ยภู
กูไม่ทำงานไอ้เหี้ย
อ้าวกูอ้วมันเป็นควยแล้ว
ไปแล้ว
อ้าว
อะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยโง่ เฮ้ยเราก่อนอย่าพึ่งดิ
เอาทับทับของกูละ
ไอ้ละ ไอ้ละ
เฮ้ยมึง
อายก
มันจะแค่ดันอ่ะ
อูเอาจักรแลดันเหรออู เออ
พลิกไอ้เหี้ยพลิก แบงค์แบงค์แบงค์อย่ามาลุกงั้นนะ
ลงมาก่อนลงมาก่อนลงมาก่อน อ่า
ดันดีๆดันดีๆ
เฮ้ยเอาเอาเอาติดติดติดมือติดมือติด
ไป ละ ผมพร้อมอะละ
ไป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 มัดมัดรวมกันเลยเป็นลูกชิ้นอะแซนแซนไปไปดึงคันตะเภาดิ ซ้าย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 ไอ้แบงค์แบงค์แบงค์ขึ้นมาก่อนนะแบงค์
เข้าไปเร็วเร็ว
เราเดี๋ยวเราจะคือเข้าไปปราสาทนั้นเราจะเข้าตีปราสาทด้วย
ได้
ไปไปกูไปตรงนั้นอะแบงค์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 
คนเดียวไม่พอคนเดียวไม่พอคนเดียวไม่พอคน
ไป
เกาะไว้แบงค์
กูกออยู่
แบงค์แบงค์เกาะไว้แบงค์
ไป
ไปกดเลยกดเลย
กดเลย
กูกู กูยิงเลยหมุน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 
อือกูเนี่ย
หมุนหมุนหมุนไปอีกฝั่งดิแซน
เข้าไปเลยเอาผมพร้อม เฮ้ยมันต้องดึงขึ้นเปล่าว้า
ไปมึงไปเลยมึงไปเลย
ยกหินยกหินอุ้ยอุ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมรถเป็นไงรถรถไม่ค่อยดีเลยวะ ไอ้แบงค์แบงค์แบงค์อย่าดึงรถกูดิแบงค์แบงค์
ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
เอ้ยแบงค์มึงก็ดึงไอ้ตัดดึงทางนี้
โว้ยปุ๊บ
กรรมกรคุยอะไรมึงก็อยู่ไปกรรมกรน่ะกูกรรมกรกูไปก่อนไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ย เอ้ยแล้วกูตามมากรรมกรแบบที่สอง
อ่ะกูตก
กรรมกรสอง
ไอ้ละทางนี้เหรอวะไม่ใช่ทางนี้เหรอวะละอ่ะช่วยช่วยเปิด
ตูเปิดตูเอ้ย ไม่รู้อ่ะเหี้ยกูก็มั่วแบงค์ขึ้นไปก่อนนะ
กูก็กูเดินก่อนเลย
อ้าวอ้าวแบงค์มึงโดนแล้วอยู่ในห้องกูสองคนนะ
อย่า อย่าตุดกู เล็งอยู่กูเล็งอยู่กูเล็งอยู่
เฮ้ยกูว่ามันหนักไปเว้ยยิง
ฮึบ
เออกูกูต้องปล่อยนะ
อ่าเออ
เอาเอาซ้าย
สอง
ขวาขวาก่อนขวา
ไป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 
เอาขวา
ซ้าย
ไปเวียงเวียงอีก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 
นิดนึงนี่ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโซ่ไปแล้วโซ่ไปแล้วโซ่จะขาดโซ่จะขาด
โซ โซ โซ่
เฮ้ย
ขวาแล้วปั๊ม ได้กูรอดเลยกูรอดเลย
เย้ย เฮ้ยมึงขึ้นไปเร็วๆเดี๋ยว กูว่ามันมันมันซ้ายไปว่ะเฮีย มันถึงแล้วล่ะ
เฮ้ยเอาประตูเปิดประตูเปิด
เอ้า เฮ้ยสุดยอดว่ะ
ไปเลยเฮียแล้วพวกกูไปทำเฮียกันตรงนู้น
ยอดว่ะ อ่ะ แล้วทำไมมันมีรูอะ
นี่ไงอาจจะต้องให้เรายิงเข้าไปเหรอ ไม่มั้ง
แต่ว่าจริงๆแล้ว
จริงๆแล้วพวกกูปีนเนี่ย
เฮ้ยมันปีนได้วะมึงมานี่ก่อนเลยงั้นอะ
เอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นไอ้ละไอ้เฮียกูจะฟัง
<laughs> มานี่ดีเนี่ยเดี๋ยวมึงแบกกูขึ้นไปด้วยเออมา
ไอ้ละ เออปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เดี๋ยวกูขึ้นเอง
ปุ๊บ มึง
ได้วะเฮ้ยได้อยู่ว่ะ
มึงทำมึงทำตามกู มึงทำตามกูมึงทำกูนะไอ้ละทำงี้ทำงี้ต้องต้องงี้
เฮ้ยได้อยู่ว่ะได้อยู่ว่ะได้อยู่ว่ะเฮีย
เฮ้ยไอ้ที่ละไปได้ไงวะ
เฮ้ยเปิดอะไรทางออกอะไรอ่ะมันคือทางออก
วู้
เฮ้ย
อ้าว
เอ้ยเอ้ยกูหมั่นไส้มานาน
มัน photo mode ไงวะเฮีย
แล้ว กูหมั่นไส้มานานแล้วไอ้เหี้ยอืม อืมไอ้เหี้ยละอืมอืม หมั่นไส้มานานแล้ว หมั่นไส้มานานแล้วไอ้ละ ไอ้ละไอ้แซนไอ้
ไก่ไอ้เฮีย
ไอ้แซนไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้ว
มาดิมึงมาเลยงั้นอะมา
ไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วไอ้ กูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วอืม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 
ไปเลย
ไปลงทะเลเลย